ลิ้นวัวเนื้อลายเนื้อสดเนื้อเปื่อย ลูกชิ้นตับสบายนาง สายก๋วยเตี๋ยวเนื้อห้ามพลาด ร้านอาหารวันนี้สุพจน์พาชิมขอแนะนำก๋วยเตี๋ยวลิ้นวัวน่านเจ้า พิกัดบนถนนบรมไตรร้านเป็นตึกติดริมถนนห่างจากโรงแรมน่านเจ้าเพียง สิบ เมตร ที่ตอนนี้มีห้องปรับอากาศเย็นๆไว้บริการแล้ว เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เด่นเรื่องของเนื้อ แต่ก็ยังมีหมูไว้บริการสำหรับท่านที่ไม่ทานเนื้อ น้ำซุปรสกลมกล่อม แต่ตอนนี้มีเมนูใหม่ ข้าวผัดกระเพรามาให้ลองชิมกันอีกด้วย ราคาเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาท สุพจน์มาทั้งทีต้องขอลอง ข้าวผัดกระเพรารวมเนื้อที่นำเนื้อตุ๋นลิ้นวัวเนื้อลายเอ็นแก้วสบายนาง ที่ตุ๋นจนเปื่อยนุ่มมาผัดเครื่องผัดกระเพราจนหอม เสิร์ฟพร้อมข้าวสวยร้อนๆโปะมาด้วยไข่ดาวยางมะตูมจานโต พิเศษจานนี้ในราคา หกสิบ บาท มีขาวรวมเนื้อที่นำเส้นหมี่ลวกน้ำซุปรสกลมกล่อม เนื้อตุ๋นลิ้นวัวเนื้อลายสดเปื่อยลูกชิ้นตับเอ็นแก้วสบายนาง รวมทุกเนื้อเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้าน จะปรุงหรือจะจิ้มก็ตามใจ อร่อยถูกใจสุพจน์ขอเวลาสักครู่ เรียบร้อย ร้านเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น